เออแม่ เอ้าคุณหญิงมาเลยจะกลับแล้วเลย
ไม่ลงแล้วตอนนี้นะครับ
ฮะ
แม่
เพื่อ
ตอนนี้ที่ได้ไป
กบ้านก็เสร็จเลย แค่ที่เสร็จแล้ว นี่เพิ่งมาไม่กี่วันเลย
นับได้ไม่กี่วันมา
นั่นน่ะเดี๋ยวพาอย่าลาไปอยู่เป็นเพื่อนกันครับ เอา
มาหลังนึกไม่อยู่บ้านเองมัน แค่นี้ก็อยู่บ้าน
เราห้าวัน เออเราห้าวันนับไปนะ นับห้าวันนะเดี๋ยว
ตัวพักตัวยา
เออเดี๋ยวปลูกผักปลูกหญ้าตัวนี้ปลูกกับไรอย่างนี้ มีแต่ไม้มีแต่ปูนเต็มหมด
เอาเอาน้ำรถที่ใต้แม่ ดินร้อนมาขึ้นมา
ไม่ ว่าตัวนี้มันไม่ใช่ปลูกก็กำลังทำหลังคาอยู่เป็นลัก หลังคาที่แม่บอกว่าปลูกขึ้นไง เออ ซึ่งนี้
อ่ากันนึกว่าพักตัวยาไม่ต้องรู้ว่ากันยาสั่นรับได้
เออ
อ่าแล้วก็พอพอได้ มันได้ทำได้ได้แต่เขาได้กินมาต้องอยู่ที่นี้
พวกขึ้นมา
ฮะ
บ้านเราข้างที่นอน
เห็นนะ
เอาที่นอนเราขึ้นจับเราหลบในบ้าน
ไอ้รั้วจะตั้งหม้อตั้งยานะมัน
เออนั่นน่ะ ในไม่เป้านะ
หัวครึ่งนอนครึ่งหนักถึงมัดที่อะไรวะ
มันมันตั้งหม้อแล้วไม่กัดน้ำกัดดิ้นมาได้ไปไหนนะ
เดี๋ยวใส่ในนี่แล้วมึงตา
ที่ที่นะ
เดี๋ยวที่ จ่ายก็
เดินแม่ก็กับแม่ตาบอด
ถ้าจ่ายเอาไปเลยถึงไม่จ่ายก็เอาไป มี
แม่ตาบอดเดี๋ยวจะได้
เอาไปไปก็นั่นเดี๋ยวกันมารับ แม่แต่ก็นั่นเดี๋ยวกันมารับ
อืม อืมมารับก็อยากรับแม่
เออ
จะไปนู่นเลย
เออ
ไม่เลิกแล้ว
เร็วโลกมือถ้าเซ็ตจะมารับเลยถ้าไม่เซ็ตจะรับเพื่ออะไรแม่จะไปอยู่ไหนแล้ว
อะไรวันเดียวมารับนั่นตัดเร็ว
ดูเร็วๆรับยายลาบดูนี่ไปยายลาบมันนั่งคุยกับต้น
อืม
อยู่บ้านเราก็ไม่ได้ช่วงเนี้ยไม่มี ช่วงเกียร์
ได้ไม่ได้ลูกนี้ในคลองอาจารย์ที่ว่าอาจารย์ไปด้วย
บ้านเราบ้าน
ก็ที่อยู่บ้านแต่เนี้ยที่ไปอยู่นู่นที่นี่ก็ยังไม่อยู่แต่ชวนไปนู่นแล้ว
มันไม่รู้มันประวัติ
เออแกที่กลับไปบ้านแกดู
ตาตาหูระวังว่า
เอาแค่นี้แม่ไปกันนะเออบ๊ายบาย
นี่ เออเออเออ เออยังตาอยู่นี่แหละ
บายบาย
อืม เออ ไปจ้ะ